ปัจจุบันนี้คนรักของคุณเป็นแบบไหนคะ ระหว่างสามอันนี้ อันที่หนึ่ง เป็นคนในฝันที่เราฝันมานานว่า อาจจะยกตัวอย่างนะคะ เราฝันว่าคู่รักของเราสูงยาวเข่าดีนะคะ หน้าตาดีนิสัยดีเอาอกเอาใจเก่งเข้าอกเข้าใจเราแล้วมีฐานะ อันนี้คือคนในฝันของเราอันแรก ส่วนอันที่สองก็คือว่าเป็นคนที่เรารู้สึกว่าเราต้องการให้เขาเป็นในแบบที่เราชอบ อย่างเช่น เราเป็นคนกินเผ็ด เราชอบเที่ยวภูเขา เราชอบไปเที่ยวที่มันแบบ ฮฤโหดนิดๆนะคะ เราชอบใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์ของการที่ไปเที่ยวไปผจญภัยนะคะ ลำบากนิดๆเราไม่ว่านะคะ เราต้องการให้แฟนเราคู่รักเราเป็นแบบนี้ไหม อันที่สามค่ะ อันที่สามก็คือลักษณะของโลกของความเป็นจริง เราคบเขา เพราะอะไร เราไม่สามารถควบคุมพฤติกรรมหรือนิสัยของเขาได้เลย เขาเป็นคนที่พูดมากจู้จี้จุกจิกยกตัวอย่างนะคะ เขาเป็นคนที่ เวลาไม่ชอบอะไรเขาจะพูดตรงๆ เราบางทีเราตกใจว่าแบบสิ่งที่เขาพูดมันมันไม่น่าพูดอะ หรือบางทีเขาไม่รักษาน้ำใจเราเลย สามแบบนี้ ปัจจุบันค่ะ เรามาทวนนะคะ ว่าคู่รักของเราเป็นแบบไหน แล้วเราจะอยู่กับเขาได้ยังไง เราทวนกันนะ คนในฝัน คนที่เราต้องการ แล้วคนในโลกของความเป็นจริง จริงๆ สิ่งหนึ่งที่ขวัญจะอยากจะเชิญชวนคุณนะคะ คือ เรื่องเล็กๆน้อยๆที่เราอยู่ด้วยกันทุกวันนะคะ เรื่องราวเล็กน้อยๆอย่างเช่น การกินที่ไม่เหมือนกัน การอยู่ที่ไม่เหมือนกัน การแต่งตัวที่ไม่เหมือนกัน หรือแม้แต่ครอบครัวเรากับเขาที่มีความแตกต่างกัน เราจะทำยังไงในเมื่อความต้องการของเราบางทีเขารับไม่ได้ ความต้องการของเขาบางทีเราก็ให้ไม่ได้ นะคะ เอาพูดถึงความต้องการก่อน แต่สิ่งหนึ่งคืออะไรที่เราพอจะให้เขาได้บ้าง และอะไรที่เขาทำไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ และเรารู้สึกว่าเราพอใจ เราโอเค เรารู้สึกยินดีที่จะรับความรู้สึกเหล่านั้นจากเขาเข้ามานะคะ อันนี้คือความต้องการเพิ่มความต้องการของเราเล็กๆน้อยๆลง แต่ลดความคาดหวังที่มันมากมาย เหมือนคนในฝันของเรา ค่อยๆ คนในฝันทำให้เรากระชุ่มกระชวยหัวใจค่ะ เป็นความคาดหวังว่าอนาคตเขาอาจจะเป็นแบบคนในฝันก็ได้เนาะ แต่ความต้องการของเราคือเราจะปรับตัวยังไงให้เราเริ่มเริ่มมีความต้องการที่ค่อยๆจูนหรือตรงกันได้ แม้มันจะต้องตรงกันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆก็ตามนะคะ สุดท้ายในโลกของความเป็นจริงคือเราไม่สามารถควบคุมสถานการณ์อะไรได้เลย แต่สิ่งหนึ่งก็คือเรากลับมาที่ตัวเอง แล้วดูว่าวันแรกที่เราคบกันกับณปัจจุบัน เราสามารถปรับเปลี่ยนอะไรให้มันได้ ทำให้เราไม่รู้สึกอึดอัด เขาไม่รู้สึกอึดอัด และอยู่ร่วมกันได้อย่างรู้สึก สบายอกสบายใจ วันนี้หวังว่าทุกท่านคงจะได้ อะไรไปทบทวนตัวเองและลองไปฝึกปฏิบัติดูนะคะ ระหว่างคนรักสามแบบนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ คนในฝัน คนที่เราต้องการ คนแห่งโลกของความเป็นจริง ไม่ว่าจะเป็นแบบไหน สิ่งที่สำคัญที่สุด ปรับตัวเข้าหากัน แล้วดูแลจิตใจกันและกันค่ะ สวัสดีค่ะ